สวัสดีน้องทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปทำให้แป้นพิมพ์มีเสียงเนี่ย เลย อย่างเงี้ยเราก็กดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่ารูปอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ กดเข้าไปนะ ตรงรูปนี้นะ ตรงรูปอะไรนะที่มันอยู่ข้างๆกับจุดสามจุดอะใกล้ๆนั่นแหละ แล้วให้กดค่ากำหนดนะ ให้กดความสูงของแป้นพิมพ์ให้เลือกเป็นต่ำมากนะ ให้เลือกเป็นต่ำมากนะจ๊ะติ๊กเข้าไปค่ะ แล้วก็กดยกเลิกเข้าไปค่ะ แล้วกดระดับเสียงเมื่อกดแป้นพิมพ์กดเป็น100นะคะ ถ้ากด0มันจะไม่มีเลยนะ แต่ถ้ากดเต็ม100เนี่ยก็จะมีนะคะ เดี๋ยวก็กดตกลง นะคะ แล้วก็กดออกไปได้เลยค่ะ มันก็จะทำแบบนี้ได้ นี่ สมมติว่าพี่จะพิมพ์ว่า นะคะสวัสดีค่ะคนดูนะคะ สมมติพี่พิมพ์อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะมีเสียงใช่ไหมสำหรับวันนี้ก็เราจะมาลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ